ก่อนจะเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์ด้วยนะคะ 5 นางเอกตัวแม่อายุเลข4แล้วแต่กาลเวลาทำอะไรความสวยเธอไม่ได้เลย หากพูดถึงเรื่องอายุแล้วเชื่อได้เลยว่ายิ่งมากขึ้นใครหลายคนก็ยิ่งกังวลเรื่องสุขภาพผิวพรรณและใบหน้าที่ไม่เปล่งปลั่งเหมือนเดิม และยิ่งเป็นคนที่ทำงานอยู่ในแวววงบันเทิงด้วยแล้วยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ วันนี้ทีมข่าวบันเทิงจึงขอยกตัวอย่าง 5 นางเอกตัวแม่ที่ถึงแม้อายุจะเข้าหลักสี่แล้ว แต่กาลเวลาก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเธอได้เลยจริงๆที่สำคัญยังคงเป็นดาวเปล่งแสงเจิดจรัสแบบที่ไม่มีใครมาโค่นลงได้อีกด้วย ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวแม่ไอดอลของรุ่นน้องหลายๆคนเลยก็ว่าได้ สำหรับอั้ม-พัชราภาชัยเชื้อที่ถึงแม้ตอนนี้จะมีอายุ 44 ปีแล้ว แต่เรื่องของความสวยความแป๊ะมักจะถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าดูแลตัวเองมาอย่างดีจนแทบจะไร้ที่ติเลย ทั้งเรื่องฝีมือการแสดงนิสัยและการวางตัวต่างๆทำเอานางเอกสาวแอน ทองประสมได้รับฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทย ไปแบบเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกัน โดยปีนี้เจ้าตัวก็อายุ 46 ปีแล้วแต่ละครและภาพยนตร์ที่ได้เล่นก็ยังคงสวมบทบาทของนางเอกอยู่เสมอ ซึ่งงานนี้ก็การันตีได้เลยว่ากาลเวลาไม่สามารถมาทำอะไรเธอได้จริงๆ ถึงแม้จะรับบทบาทแม่สายสตรองในชีวิตสำหรับแอฟ-ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ แต่ในละครเธอก็ยังได้ยืดยัดกับบทนางเอกแถวหน้าอีกคนในวัย 42 ปี และพักหลังมานี้ก็ยังเปลี่ยนบทบาทเป็นเจ๊ดันประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้อง สร้างเคมีที่เข้ากันจนเกิดกระแสคู่จิ้นต่างๆตามมาอีกมากมาย นางเอกหน้าหวานนุ่น-วรนุช ภิรมย์ภักดีที่หลายคนต่างต้องขอคารวะในความหน้าเด็กกันแบบรัวๆเพราะอายุในวัย 42 ปี เมื่อลองย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับช่วงที่เพิ่งเข้าวงการบันเทิงแรกๆ 20 กว่าปีก่อนเรียกว่าแทบไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความสวยของเธอลงได้เลย ปิดท้ายที่นางเอกเจ้าน้ำตากบ-สุวนันท์ คงยิ่งที่ถึงแม้เจ้าตัวจะห่างหายจากหน้าจอละครไปช่วงหนึ่ง เพราะขอเวลาไปโฟกัสให้กับครอบครัวและลูกๆแต่พอได้หวนคืนบัลลังก์ในวัย 44 ปี บทบาทของนางเอกก็ยังคงเป็นเธออีกครั้งพร้อมกับการเคาะสนิมฝีมือด้านการแสดงให้กลับมาได้ฮือฮาอย่างไม่ผิดหวังเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ